ด็อกเตอร์บ้านเฮาคนไกลไปไกลมาหลายเนาะ
อืม
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยด็อกเตอร์
อืม
เราไม่เห็นเพียงก่อนนะ
เออบักคือมาคุยขยะกินวะ
เรากระทุกยากกว่านั้นบ่วะ
อืม
เอา เฮ้ยกูว่าดิปะ เข้าไปหาเห็ดเขาแจกคนยากไร้คนจนคนถูกคนยากปะ
ไซๆก็สิเฮ็ดแจกคนไร้บ้านหรือชาวบ้านนี่ของมันก็หลายดิ เฮาน่ะไหวเหรอรถเฮาน่ะเอาไปขนน่ะอยู่ซื่อ
โอ้ยเว้าเรื่องรถแล้วสบายมาก เฮามีอันนั้นดี Ford Ranger XL+ Sport
ฟอร์ดสกลนครยินดีรับใช้ครับ
เฮ้ยครับผม โตใหม่กระบะกระใหญ่เกไดโนเสาร์ก็ได้เกตยีราฟช้างม้างัวควายหรือมึงอยากไปไหนดาวอังคาร
เออ
ดวงอาทิตย์ไปเหรอ
รถมึงน่ะอยู่ไส
กระจอดอยู่หน้าดิ
ไปเลยถ้าไปเอา
เออไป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 หาวัตถุดิบไปเห็นเขาไปแจกคนดีกว่า
อืม รถคันนี้ก็งามคือกันเนาะเซฟเนาะ
งามมาเลยเนาะด็อกเตอร์ กระบะโยกสูงคันนี้พร้อมล้ออัลลอยสีดำสิบเจ็ดนิ้วสองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ดกระจังหน้าสีดำดูดุบันไดข้างสีดำกระจกปรับไฟฟ้า Power Adjustable กระบะเลือกตั้งห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรเลือกสุดในตลาดเลยเดี๋ยวนะพาไปเอ็นคนหมูสักร้อยตัว
งามแท้เฮ้ย
ด็อกเตอร์ได้ยอพักเขา
ได้ได้ในการขนาด
โอ้ในการในการ ปล่อยว่าเราพักไปเห็ดอาหารแจกคนเดี๋ยวนี้
เออว่ะเซฟรถคันนี้มีเพลงฟังอยู่แล้ววะ
ว้ายเพลงบางผมมีเลยเนาะมึงเบิ่งอะไรมีลำโพงตั้งหกตำแหน่งเปิดที่นี่นี่บึ้มบัมบึ้มบัมเสียงดีคืออยู่ในโรงหนังนี่เบิ่งหน้าจอนี่แบบสัมผัส multi-touch ขนาดแปดนิ้วใช้งานง่ายมีช่องต่อ ยู เอส บี สองจุดผู้นี้ด็อกเตอร์เอ้ยมีระบบซอยโทรฉุกเฉินพร้อมโคตรดีเลยด็อกเตอร์
เออว่ารถนี่ก็โคตรงามเลยดิดีไซน์ข้างในก็ได้การเหมือนกันว่ะ
ยังบ่เบิดดีด็อกเตอร์เอ้ยมีกุญแจรีโมทพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ยังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงอีกแค่บอกไว้เผื่อด็อกเตอร์อยากได้สักคัน ว่าได้ละมู
ป๊าดรถคืองามเด้อเชฟ
โอ้ยเจ้าก็งามคือกันนั่นแหละ อันแต่ว่าหมูนี่ข่อยเซ็นไว้ซะก่อนเด้อแล้วข่อยยังมาจ่ายดอก
เส้นอีกแล้วบ่
เออเซ็นซะก่อนไปด็อกเตอร์ขึ้นรถ ไปด็อกเตอร์
เออทางเฮาไปเนี่ยมันก็ไกลคือกันเนาะเซฟเนาะว่าแต่รถคันนี้ก็แฮงอีหลีว่ะ
ว้ายด็อกเตอร์มันแน่นอนอยู่แล้วกระบะคันนี้เนี่ยมันบ่ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตร พร้อม วี จี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้า สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีที่ด็อกเตอร์เอ้ยไปด็อกเตอร์เขาได้วัตถุดิบเลยดิไปไปหาบ่องเห็นแนวกินปะ
ไปเลย
เออไปกับไปเลยเถอะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะฮะโอ้โหวันนี้เนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณทาง Ford ด้วยนะครับที่มีกิจกรรมดีๆนะครับให้เชฟแบงค์นะฮะได้ทำอาหารไปแจกชาวบ้านนะครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้ครับเชฟแบงค์น่าจะทำเมนูผัดผักกับผัดหมูหรือเปล่าฮะโอ้ผัดหมูใส่ผักหรือผัดผักใส่หมูนั่นเองครับโอ้โห วันนี้นะครับเชฟแบงค์ออกมานอกสถานที่เลยฮะท่านผู้ชมฮะ ดูสิครับตอนนี้นะครับใส่หมูลงไปแล้วนะฮะโอ้โหเมนูนี้นะครับผัดหมูหรือผัดผักนะครับเต็มไปด้วยประโยชน์เลยนะครับยิ่งเราใส่ผักเยอะๆแต่โอ้โหเชฟแบงค์เบาได้เบาครับ เครื่องปรุงหนักแน่นจริงๆครับแหมไม่มีเสียดายฮะจังหวะนี้โอ้โหทั้งซอสทั้งน้ำตาล แล้วดูสิครับโอ้โหบรรยากาศเนี่ยมันช่างสุดยอดไปเลยนะฮะข้างหลังเหมือนจะเป็นเนินเขาด้วยนะครับโอ้โหซอสหอยครับตามลงไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูสิครับเนื้อหมูเน้นๆเลยครับโอ้โหไปวิ่งรับมาจากฟาร์มเลยนะฮะ แล้วดูสิครับโอ้โหเบาได้เบานะครับผงชูรสโอ้โหอาเชฟแบงค์เสกคาถาครับใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยครับไม่น่าจะเล็กน้อยแล้วฮะจังหวะนี้จากนั้นก็ใส่ผักลงไปครับโอ้โห ใครได้กินนี่รับรองว่าจะต้องติดใจฝีมือเชฟแบงค์แน่นอนไปเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอ้าวเหมือนจะเสร็จแล้วครับตอนนี้ยกขึ้นมาตักพักไว้นะฮะโอ้โหดูสิครับนี่คือผัดหมูใส่ผักของเชฟแบงค์นะฮะ น่าจะหอมน่าดูนะครับเนี่ยเอาละครับจากนั้นทำอะไรครับเชฟแบงค์ตอกไข่ลงไปในชามนะฮะโอ้โหกะละมังนี่เองนะฮะและจากนั้นก็เติมซอสฝาเขียวลงไปครับ เพิ่มรสชาติใส่เข้าไปหน่อยครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับโอ้โห จากนั้นก็เป็นผงนัวเช่นเคยนะครับ ดร.อ๋องครับก็ช่วยเชฟแบงค์ทำนะฮะใส่น้ำมันเข้าไปเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นทอดไข่มั้งครับเนี่ยโอ้โหจากนั้นเชฟแบงค์ตีไข่ครับจากนั้นก็เอาลงไปในกระทะแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหเชฟแบงค์จะทำเมนูอะไรละกันละครับเนี่ยโอ้โหใช่แล้วก็ทิ้งไปข้างหลังอีกแล้วครับโอ้โห มุนเบิดแล้วครับจังหวะนี้อ้าวเป็นผัดไข่นั่นเองครับโอ้โห ดูสิครับ ไข่ไก่ก็ได้มาจากฟาร์มเหมือนกันนะครับและนี่นะครับคือเมนูของเชฟแบงค์ในวันนี้ละฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห
ว่า มือนี้กันผมมีความรู้สึกดีๆครับผมได้รถใหม่มาครับพาด็อกเตอร์ขี่รถเลาะเล่นเถิงเติบ แล้วผัดว่าว่าคือโควิดแหละผมก็เลยเห็นแบบว่าป่าอยากซ่าเนี่ยหน่อยเฮาหาเห็ดแนวกินไปแจกเนาะ
อืม แม่น
แจกผู้เพิ่นทกเพิ่นยากนะครับบ่ได้เห็ดมาแต่ถึงแล้วหัวใจมันบ่สดชื่นเลยมื้อนี้ได้เห็ดอาหารนี่นะไปแจกนี่รู้สึกว่าหัวใจมันอยากสดชื่นแฮงขนาดครับขนาดพลมันอยากตกมาเลยเอาบาทนี้ก็ถ่ายอีกจักหน่อยนะครับผมกำลังแผกกันเข่าอยู่เดี๋ยว ถ่าไปเบิ่งตอนสุผมแจกเลยเด้อครับ ไปเลย
Ford Ranger XL Plus Sport ปอดปอดปอดกระบะแก่งคู่ใจของวัยรุ่นสร้างตัวล่ะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่โชว์รูมทุกสาขาเลยฮะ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 
โอ้ยได้แจกแล้วครับโอ้ยอยู่ข้างบนเอาไปเลยสองเรามีสองคน เอาไปใส่ถุงให้เราโลด
เออไป
เออ โอ้ยคุณแม่ครับผมมือนี้ผมมัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่
เอาของมาแจกครับเอาข้าวกล่องมาแจกครับผมได้รถไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมว้าแซ่บครับฝีมือผมเอง
เชฟอ่ะเชฟแบงค์บอก
แซ่บครับผมได้รถใหม่ผมมาแจกเขาครับไปด็อกเตอร์ไปแจกอีกเขา ได้แจกแล้วครับมื้อนี้ไปแล้วสองอร่อยแท้ๆมื้อแรกนี่แน่นอนจริงๆเลย
Don't know if I was aware a piece was missing. Mm-mm-mm. In this puzzle I used to call my life. Oh no, didn't even care enough to Be dismissive. Mm. I just kept keeping on in my stride. Oh, but you, you've been waiting out there somewhere in the wind.
แอบก่อน
จอเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวน้อยอีกแล้วฮะ
เออ
ตัวน้อยก็แจกให้เขา มีจักคนมีจักคน สี่คนจะพอกันกินไหมเนี่ยเป็นดาวเป็นอะไรให้เพื่อทุงแล้วเลยเพื่อนก็หิวทุงเลยหัวหน้า
โอ้
โอ้ฮันนี่มึงเอามาให้กูทำไม เอาไป
เอา
สี่คนนะครับ
เราร้องเราครับผม
มื่อนี้ไอเอาเขามาบันสุโตกิน
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวถือไว้ถือไว้ถือไว้ เออปันกันเนี่ย นี่ครับผม เอาตัวเอาถุงพร้อมเด้อตัวได้หลายกว่าหมู มื่อนี้ก็ได้แจกรู้สึกสดชื่นนี่ดีวะท้องฟ้าก็เป็นใจบ่มีแดดเลยมื้อนี้ บ่ดำแล้วหน้าขาวแล้ว ด็อกเตอร์ได้เป็นอะไรความรู้สึกนะ รู้สึกดีครับอ๋อเด็กก็รู้สึกดีดิโอ้ ได้รถใหม่ โอ้ ไปด็อกเตอร์ สวัสดีครับผม อัดพ่อไงมาเอาข่าวมาแจก มามามา เอาเอาแจกแล้วเนี่ย โอ้ยครับผมป้าไปได้ด็อกเตอร์แล้วเหรอ
เอาได้เดี๋ยวนี้อะไรเดี๋ยวนี้
โอ้มือนี้ก็ ดีใจหลายครับได้ขี่รถใหม่ สำหรับมือนี้ก็ค่ำมืดปืนตาแล้วเนาะเออได้แจกข้าวแจกน้ำให้เพื่อนกินแล้วสำหรับมือนี้ก็นั่นได้ล้าแหละครับมือนี้ก็ขี่รถคัก Ford Ranger XL Plus Sport รถรุ่นนี้นี่เป็นรถสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวเลยครับ สำหรับมือนี้ก็บ่มีเพียงลาย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดหมากหัวใจกดหากดอาซูครับสำหรับมือนี้ก็ bye bye
บ้านใดแต่ดูแลใจเจ้าได้แน่นอน
ได้ ไปไป
เจ้าโสดบ่ให้อ้ายดูแลหัวใจของเจ้าเบิ่งหนังกินข้าวเป็นหมู่ ความเหงาที่เฮามีอยู่บ่ฮู้สิฆ่าเฮาตายยามใดคันอ้ายได้เจ้าเป็นแฟนรับรองสิบ่นอกใจ ว่าแต่เจ้าประสงค์สิ่งใดสิจัดให้ เป็นแฟนอ้ายน้อ